เรื่อง เสียงกลองยาวจากป่าช้า ในหมู่บ้านหนองตาเรือง ไม่มีใครกล้าแตะกลองยาววัดมานานกว่า 30 ปี เพราะครั้งหนึ่งเคยมีคนตีกลองนั้นในป่าช้า แล้วทั้งกลุ่มก็ไม่รอดกลับมาอีกเลย บาส ชายหนุ่มหัวสมัยใหม่ ผู้ไม่เชื่อเรื่องผี กลับลบหลู่เสียงเตือนของคนเฒ่าคนแก่ และแล้วเสียงกลองยาวก็เริ่มตีขึ้นเอง จากที่ที่ไม่มีใครอยู่ ตะตุ้มตะ ตะตุ้มตะ ตุ้มตะ ตุ้มตุ้ม เสียงกลองยาวจากป่าช้ากลับมาอีกครั้ง แห่นาค หรือแห่วิญญาณ ฟังเรื่องสยองของคณะบวชที่ท้าทายสิ่งลี้ลับ แล้วคุณจะไม่กล้าแตะกลองในวัดอีกเลย เรื่องเริ่มต้นขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อหนองตาเรือง หมู่บ้านเก่ากลางท้องทุ่งจังหวัดลพบุรี ที่ล้อมรอบด้วยทุ่งนาและดงกล้วย ชาวบ้านที่นี่ยังใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ถือประเพณีแน่นแฟ้น โดยเฉพาะพิธีบวช ซึ่งจะจัดใหญ่โตทุกครั้งด้วยการแห่นาคและตีกลองยาวสนั่นลั่นหมู่บ้าน แต่ที่แปลกคือ ไม่มีใครในหมู่บ้านกล้าใช้กลองยาวของวัด ทั้งที่วางอยู่ในหอเก็บของหลังศาลาวัด ทุกคนจะนำกลองจากหมู่บ้านอื่นมาขานแห่แทนเสมอ คำถามคือ ทำไม ปมปริศนาเริ่มต้นในวันก่อนบวช ชายหนุ่มชื่อบาส ลูกหลานเจ้าอาวาสเก่า เดินทางกลับมาจากกรุงเทพมหานคร เพื่อบวชหน้าไฟให้พ่อที่เพิ่งเสีย เขาเป็นคนทันสมัย ไม่เชื่อเรื่องผี ไม่ศรัทธาเรื่องไสยศาสตร์ ในคืนก่อนงานบวช บาสไปนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนที่ศาลาวัด และด้วยความเมา เขาท้าทายเสียงเล่าลือ โดยการแอบเข้าไปเคาะกลองยาวของวัดที่ถูกห้ามใช้มานานกว่า 30 ปี กลองใบใหญ่นั้นถูกคลุมผ้าขาว ฝุ่นจับหนาแน่นราวกับไม่เคยมีใครแตะต้อง เสียง ตุ้ม ดังขึ้น แล้วก็ดังขึ้นอีกเอง ทั้งที่เขาวางไม้ตีลงแล้ว เพื่อนๆ ที่นั่งอยู่หน้าอุโบสถได้ยินเสียงกลอง ตะตุ้มตะ ตะตุ้มตะ ตุ้มตะ ตุ้มตุ้ม ลอยมาเป็นจังหวะ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในหอเก็บกลอง บาสกลับบ้านตอนตี 1 ท่ามกลางลมแรงผิดฤดู เขารู้สึกเหมือนมีเงาเดินตาม แต่หันไปก็ไม่เห็นอะไร เสียงจากป่าช้า เช้าวันรุ่งขึ้นเป็นวันแห่นาค เสียงแคน เสียงฉิ่งฉาบดังไปทั่ว แต่นาคบาสกลับมีสีหน้าหมองคล้ำ เหงื่อไหลเยิ้มตั้งแต่เช้า เมื่อขบวนแห่ผ่านป่าช้าเก่าท้ายวัด ที่เคยใช้เผาศพผู้ป่วยด้วยโรคระบาดเมื่อ 60 ปีก่อน กลองยาวที่ไม่ได้ใช้ก็เริ่มตีเองจากในศาลาวัด ดังราวกับมีคนกำลังเล่นด้วยความโกรธแค้น เสียงแห่กลองของจริงกลับถูกกลบด้วยเสียงนั้น ชาวบ้านเริ่มแตกตื่น หญิงชราผู้หนึ่งร้องไห้พร่ำว่า มันกลับมาแล้ว ผีกลองยาวกลับมาแล้ว ความจริงที่ถูกฝัง หลวงพ่อรูปแก่ที่สุดในวัดได้เปิดเผยความจริง เมื่อ 30 ปีก่อน เคยมีกลุ่มวัยรุ่นเมาหนัก แห่นาคเล่นกันสนุกสนานในป่าช้า ใช้กลองยาววัดตีท้าทายวิญญาณ พร้อมตะโกน ถ้าผีมีจริง มาฆ่ากูแด คืนนั้นทั้งห้าคนตายหมด ไม่มีร่องรอยบาดแผล มีแต่เลือดออกปาก หู ตา จมูก ตั้งแต่นั้น กลองยาววัดก็ถูกเก็บไว้ใต้ผ้าขาวไม่ให้ใครแตะต้องอีกเลย เมื่อบาสรู้ความจริง จึงตัดสินใจไปจุดธูปขอขมาในป่าช้า แล้วสวมจีวรอย่างสงบ พร้อมกับนำกลองยาวใบนั้นไปถวายเผา เพื่อปลดปล่อยวิญญาณที่ผูกอยู่กับมัน ก่อนกลองจะถูกเผา ได้ยินเสียงตีเบาๆ ดังออกมาครั้งสุดท้ายว่า ตุ้มตะ ตุ้มตุ้ม ตุ้มตะ ตุ้มตุ้ม ลาก่อน แล้วกลองก็เงียบไปตลอดกาล ตั้งแต่นั้นมา หมู่บ้านหนองตาเรืองก็กลับมาจัดงานบวชอย่างปกติ แต่ไม่มีใครแตะกลองยาวของวัดอีกเลย เพราะแม้เผาไปแล้ว แต่บางคืนก็ยังมีเสียงกลองลอยมาเบาๆ จากทุ่งป่าช้า และไม่มีใครกล้ามองไปทางนั้นอีกเลย